สวัสดีครับเจนะ Bitcoin Miner นะครับวันนี้เราอยู่กับเครื่องที่แพงที่สุดในตอนนี้นะครับ เครื่องละล้านนะครับล้านหนึ่งถึงล้านสองเลยนะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องนี้กันนะครับว่าเครื่องอะไรนะครับ มันคือเครื่อง KD5 นะครับนี่ นะครับ KD5 นะเครื่องไม่ใหญ่มากนะ แต่เครื่องละล้านเลยนะนี่ มือไม้สั่นนะครับ เครื่องละล้าน เอาเรื่องนะ ไปดูกันว่าทำไมตอนนี้มันเครื่องละล้านนะครับ เพราะว่ารายได้ของมันเนี่ย ตอนนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ ตัวของเหรียญเนี่ยก็ขึ้นเอาขึ้นเอานะครับ นี่ครับก็อันนี้เป็นเครื่อง ที่อยู่ในตารางอันดับต้นๆนะครับ KD5 นะครับ เป็นเครื่องที่แรงที่สุดในตอนนี้นะครับ แรงขุดนะครับก็อยู่ที่ 18 เทราแฮชนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยรายได้ถึง 6,863 ดอลลาร์นะ ก็คือ ถ้าคูณ 33.5 แล้วเนี่ย ตกเดือนละนะครับ 203,000 โอ้เอาเรื่องเอาเรื่อง เอ้ย มันเอาเรื่องว่ะรายได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ค่าไฟก็ตกประมาณ 600 นะ ต่อประมาณ 600 ต่อวัน นะ ถึงป่าว190 194 คูณ 33.5อ๋อประมาณต่อเดือน เดือนละ 6,000 นะครับ เดือนละ 6,000 รายได้ 203,000 ต่อเดือนนะครับ ก็หักแล้วก็เหลือ 220,000 นะหักค่าไฟไป ประมาณนั้นนะ ก็ เครื่องละล้านก็ไม่แปลกนะครับ เพราะเครื่องละล้านก็อยู่ที่ 5-6 เดือนคืนทุน นะ ถือว่า แหลมมากๆนะครับ รายได้นี่ สูงมากๆนะครับ ตัวนี้ก็ มันก็จะมีหน้าตานะครับ ประมาณนี้นะครับ KD5 นะ มีช่องเสียบแลนเสียบการ์ดนะ ปุ่ม reset ปุ่ม IP report นะครับ คือทุกเครื่องเนี่ย มันไม่ได้ราคานี้มาก่อนนะครับ ก่อนที่เราปล่อยไปก็ 400,000 นะครับ แต่รายได้มันสูงนะ คนก็เลยปล่อยกันแพงขึ้น ตัวนี้ลูกค้าเอามาส่งนะ มันใช้ไปสักพักก็แหละนะ มีบ้างครับ defect นะครับโรงงานนะทำให้เครื่องอาจจะมีปัญหาบ้าง เดี๋ยวเรามา test กันว่าเครื่องมีปัญหาอะไรยังไงนะครับ เครื่องละล้านก็เสียได้นะครับเป็นปกตินะครับเพราะว่าจริงๆอ่ะตอนผลิตออกมามันไม่ได้ราคาสูงมันสูงเพราะว่า ด้วย รายได้นะครับ รายได้ของมันนะ อันนี้เปิดเครื่องแล้วนะครับ เนี่ยนะครับรายได้มันค่อนข้างสูง มันก็เลยทำให้ เดี๋ยวเราไปดูเหรียญนี้นะครับใน Bittrex ของเรากันนะครับ อันนี้ก็ถ้าเรามาที่ Holding ของ Bittrex นะเราก็จะสามารถ เอากระเป๋า KDA มาได้นะครับ ก็ Copy มาใส่นะครับ ตัวเครื่องนะ ก่อนที่จะหา IP เราก็ เดี๋ยวเราเข้าไปดูราคาเหรียญกันก่อนก็ได้ ระหว่างรอเครื่องบูตนะครับ เนี่ยครับก็ ตอนนี้10ดอลลาร์แล้วนะครับจาก ประมาณ7ดอลลาร์กว่านะครับแล้วก็ ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะ จากประมาณ2ดอลลาร์นะขึ้นมา10ดอลลาร์ ก็เรียกว่า 5x กันเลยทีเดียวนะครับ จากวันที่ประมาณ20ประมาณ18นะ18นะ ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็มีซื้อไว้บ้างนะ แล้วก็ ตัวนี้นะครับก็ รายได้ขึ้นมาเนี่ย 20% นะครับราคา รายได้ก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับถ้าดูจากกราฟแล้วเนี่ย จากเดือนละ68นะเป็น วันละ68ดอลลาร์นะเป็น200กว่าดอลลาร์นะครับซึ่งเป็นอันดับหนึ่งตอนนี้เลยนะครับ เวลาเรารันเครื่องเสร็จนะเราก็มาที่เนี่ย Gold Shell File นะครับ เพื่อที่จะหาเครื่องนะ เรารู้ IP แล้วกดคลิกตั้งค่านะครับ มันก็จะมาที่ Gold Shell นะครับ ตัวนี้แรงขุดก็ค่อยๆขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้ เหมือนจะมีอยู่4การ์ดนะครับ น่าจะมี4การ์ดนะครับ ก็ทำงานทั้งหมด3การ์ดนะ มีการ์ด4อาจจะไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอามาเช็คกันว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ ตัวนี้วิธีตั้งค่าของตัวนี้นะครับก็มาที่ miner นะ มา unlock นะครับ unlock นะ แล้วก็ Unlock ก็ <laughs> มา unlock นะครับ แล้วก็ใส่ตัวรหัสนะครับ1ถึง9นะ ที่เขาบอกไว้เนี่ยครับ1ถึง9หรือใครจะไปเปลี่ยนก็จะเป็นรหัสอื่นนะครับ หลังจาก unlock เสร็จก็สามารถเพิ่ม pool เข้าไปได้ ก็กด add นะครับ แล้วก็เลือกที่ URL F2 pool ตัวนี้นะครับเราไปก๊อป ตัว เขาเรียกว่ากระเป๋านะครับของ KDA นะครับ มาตั้งแต่แรกใน holding นะครับ เราก๊อปมาแล้วนะ ก๊อปมาเสร็จนะครับ ในกระเป๋านะ เนี่ย copy นะครับ แล้วก็มาใส่ที่ตัวเครื่อง ตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็ตามด้วยชื่อเครื่องนะ K5 แล้วกันนะครับ แล้ว password ก็อะไรก็ได้นะใส่1 2 3ก็ได้กด apply นะ มันก็จะเข้าไปในระบบนะครับ เราก็สามารถเลื่อนนะ ให้มันมาขุด pool ที่เราต้องการได้ นะครับ เครื่องก็จะ run ใหม่นะครับ แล้วเราก็ไปที่ F2 Pool นะครับ แล้วเราก็ ไปที่ตัวของ เหรียญที่เราขุดนะครับ ตัวนี้ จริงๆมันจะเป็นกดค้นหาก่อนนะครับ แล้วเราก็เอา address ใส่ลงไปนะ แล้วก็เลือก KDA แล้วก็กด go นะครับ ก็ รอนะครับ รอเครื่องรันนะครับ มาที่ตัวของกระเป๋านี้นะครับ นี่แรงขุดเริ่มมาแล้วนะครับ ยังดีนะที่เครื่องนี้มี 4 การ์ดนะครับ ก็ยังพอถัวๆแรงขุดไปได้นะ ขึ้นมาที่ 10 กว่า terahash นะครับ ก็จะมีหายไปบ้างนะ เพราะว่าการ์ด4นะครับ เหมือนมันจะไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวเราลองแกะมาเช็คกันว่ามันเป็นอะไรนะครับ ตรงนี้มีอะไรบ้าง status นะครับ ก็ status แรกครับก็คือแรงขุดเอเวอเรสนะ แล้วก็รอบพัดลมนะครับ 4 ตัวนะครับ หน้า 2 หลัง 2 นะครับ แล้วก็ reject rate มีบ้างอยู่แล้วครับ 1% นะครับ hardware error ครับ มีปกตินะ 7% power plan นะ เป็น power mode นะครับ patch mode แล้วก็ขุดออนไลน์มานานแค่ไหนนะครับ อุณหภูมิของหน้าหลังนะครับเท่าไหร่นะครับ แล้วก็รุ่นของตัว Gold Shell นะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นกราฟการทำงานนะครับ กราฟก็ค่อยๆขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นแยกก๊าซนะ อุณหภูมิแยกก๊าซบวกกับแรงขุดนะครับ ก๊าซละประมาณ 3.8 เทราแฮช อุณหภูมิก๊าซนะครับ Accept Error นะครับ อันนี้จะมีปกตินะ เพราะมันขุดเหรียญเดียว Error ก็เลยจะเยอะกว่า เหรียญเครื่องขุดหลาย ๆ เหรียญหน่อยนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับ ก็ขุดได้ปกตินะครับ3การ์ดนะ อีกการ์ดหนึ่งอาจจะยังไม่ทำงาน โอเค แล้วขุดก็ขึ้นมา 11 terahash แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่หน้า pool กันว่าทำงานหรือเปล่านะครับ refresh นิดนึงนะครับ ก็จะเห็นว่าเครื่องออนไลน์แล้วนะครับ นี่ แรงขุดเข้ามาในระบบแล้วนะ โอเค ก็เนี่ยครับเป็น K5 ที่เราตั้งนะครับ ก็คือเข้ามาระบบแล้ว ก็เป็นการเซตเท่านี้เองก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวของ KDA K5 นะครับ เครื่องขุดที่แพงที่สุดตอนนี้เลย นะครับล้านหนึ่งถึงล้านสองเลย นะครับ สเปคก็ ประมาณนี้ก็คือ 18 terahash กินไฟ 2,250 วัตต์นะครับ เดี๋ยวเราวัดเสียงกันว่าเสียงดังแค่ไหนนะ อันนี้ จะเป็นเสียง ที่ห่างจากตัวเครื่องนะประมาณ 2 ฟุต ประมาณนี้ ประมาณ 72 เดซิเบลนะครับ ห่างประมาณ 2-3 ฟุตนะครับ ถ้าติดกับตัวเครื่อง ถ้าติดกับตัวเครื่องนะครับ ก็ประมาณ 78-80 เดซิเบลนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เนี่ยอันนี้สเปคเครื่องนะครับ ขุด KDA นะครับ เป็นเหรียญ KDA KDA เนี่ยก็คือของ JP Morgan นะครับ ที่เป็นผู้บริหารของเบอร์ ธนาคารยักษ์ใหญ่นะครับของอเมริกานะครับ โอเค แล้วก็ ตอนนี้ก็ขุดนะครับเข้ามา แล้วไอ้ มันขุดได้รายได้เนี่ยจริงไหมนะครับ ก็ค่อนข้างเรียนว่าค่อนข้างตรงนะครับ ค่อนข้างตรงกับตัวของ รายได้ที่ได้จริงๆนะครับ แต่ต้องขุดไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับ มันถึงจะแรงขุดมันถึงจะค่อยมาที่ ตรงกับทางเว็บที่คำนวณให้เรานะครับ ตรงนี้นะ ต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ งั้น อันนี้ 12 terahash ละนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะแรงขุดประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันมีการ์ดที่ไม่ทำงาน 1 การ์ดเพราะ นั้นการ์ดอื่นก็ทำงานอยู่ประมาณ 4.7 terahash นะครับ ประมาณนี้ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราก็ต้องไปดูกันข้างในแหละว่ามันเป็นที่อะไรถึงไม่ทำงานนะครับ งั้นก็ ประมาณนี้นะครับ การรีวิวเบื้องต้นนะครับของ KD5 แล้วก็การทำงานของมันนะครับ ในเมนูอื่นๆก็มีอะไรอีกก็มีแค่ System นะครับ ที่ไว้ Fix IP นะครับ ไว้เปลี่ยน password นะครับ อัพเฟิร์มแวร์ใหม่ Restart Reset Default นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับ ก็ต้องแจ้งก่อนว่าเครื่องเนี่ยคุณภาพเนี่ยอยู่ที่โรงงานผลิตนะครับ ไม่ได้อยู่ทางร้านนะครับ เราไม่ได้ผลิตเองนะ แต่เราก็พยายามที่จะ test ให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อให้ส่งให้ลูกค้านะ แล้วก็ ตัวมีปัญหาก็ส่งเคลมนะครับ หรือว่าส่งซ่อมนั่นเอง นะ การส่งเคลมเนี่ยก็จะมี ค่าจัดส่งนะครับ มันก็จะมีแบบซื้อประกันเพิ่มไม่มีค่าจัดส่งก็มีนะครับ แล้วก็ แบบมีค่าจัดส่งก็จะคิดอยู่ที่ประมาณโลละ 1,500 นะครับ ในเครื่องหลัก 200,000 ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็จะประมาณ 25,000 นะค่าจัดส่งเคลมนะ แต่ค่าซ่อมในไทยตอนนี้ช่างคิดค่อนข้างสูง นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้วันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย